สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
ก็ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของบ้าน ป๋านะครับ ก็ได้ยินเสียงกบนะครับ ก็จะถ่าย คลิปให้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เป็นโซน กบตัวผู้ โตแล้วนะครับป๋าเลี้ยงไว้ กำลังร้องเลย ได้ น่าจะเก้าเดือนแล้วครับแต่กบ นี่ไงตัวผู้ ยังไม่ได้แยกหมดไม่หมดเลย เนี่ยฝั่งนี้ตัวผู้นะครับที่ร้องนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อตัวเมีย เลี้ยงไว้ สองร้อยห้าสิบตัว ครับเหลือเท่านี้ครับ ก็น่าจะเหลือถึงสองร้อยนะ โตแล้ว เป็นพันธุ์ที่ เป็นกบนาผสมด้วย แยกยังไม่หมดยังมีตัวผู้ อยู่ นะครับเราจะแยกออกนะครับเดี๋ยวเวลา มาผสมพันธุ์จะได้ จับเป็นคู่ได้ นี่คู่หนึ่ง อย่างนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ แต่จับคู่กันอยู่นะ ใช่ใช่ใช่ ก็จะกอดกัน กลมเลย เออนั่นแหละเออ กอดกันเลยอ่ะ ติดกันเลยเหรอ เออโอ้ เขาจะว่าฝั่งนี้ ตัวผู้ก็จะแยกไว้เฉพาะตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไฮไลท์กัน นะครับ ว่ามี สมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะครับ หน่อยเลี้ยงไว้นะครับ อ่านี่นะครับ ไหนดูดิ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง แม่อ้นก็ประมาณ ห้ากิโลนะครับตัวเนี้ย มีลูกสี่ตัวเห็นไหมครับแดงๆ โอ้โหเขากิน ข้าวโพดกับ มีหัวอาหารใช่ไหม
หัวอาหาร
แล้วก็ ไม้ไผ่ หน่อไม้ อืมโหดูเขานอนสบายเวลาเลย ก็ไม่อยากรบกวนเขาเนาะก็ดูก่อนเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ โอเค โอ้ยนี่ตัวผู้นะไม่เล็กนะ นี่ก็เป็นห้าโลกันมั้งเนี่ยเป็นอ้นใหญ่เนี่ย โอ้โหตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ เราจับแยกไว้นะครับ โอ้ยสวยงามตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่เลยดูดิ อืม เดี๋ยวก็จะมานะครับอัปเดตให้ชมอีกนะครับสมาชิกเพิ่มมา วันนี้สี่ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลานะครับ เป็นปลาหมอชุมพร นะครับ มองไม่เห็นเขามีปลาช่อนด้วย อีกบ่อนี่เป็น เป็นปลาดุกนะครับ นี่ปลาดุกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นปลาหมอชุมพรนะครับกำลังกินเหยื่อ ตัวใหญ่ละ มีปลาช่อนด้วยใช่ไหมตรงนี้
มีปลาช่อนด้วย
อืม ส่วนนี้ปลาดุกก็ประมาณร้อยตัวใช่ไหม
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
สองร้อย
อืม ก็ บ้านป่าก็เลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับก็ พอได้กินเด็กพอเลี้ยงไปแล้วไม่กล้ากิน <laughs> สงสาร นะครับ นี่ก็ เป็นนกหงส์หยกนะครับที่ป่าเลี้ยงไว้นะครับเพาะเองนะครับ จากไม่กี่คู่นะสองคู่นะครับเนี่ย ก็ได้มาเยอะแล้วก็มีนก เลิฟเบิร์ดนะครับ ก็ได้มาเป็นสิบตัวแล้วครับอยู่แถวนี้ นกเขาก็ไข่นะครับ ไข่แล้วครับหมอบอยู่ในรังแล้วครับ สมาชิกใหม่ไก่นะครับ นี่ก็เป็นนกนกคุ้มอเมริกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ออกจากรังแล้วนกเขาตื่นตกใจ อ๋อเหรอ
ที่มันอยู่ตรงนู้นนะพวกไก่ใหญ่มันจิกมันไงมันนอนอยู่ข้างไงมันมีขาหักด้วย
อืม อืมอืม
ไก่ใหญ่มันจิก
โอเคโอเค
ไก่ใหญ่มันจิกมัน
เขาร้องกันตัวผู้นะ กบ นี่เป็นอะไรหอยใช่ไหม หอยอะไร เป็นหอย
หอยปัง
หอยปังหอยปลัง ปังปัง อันนี้เป็นหอยเชอรี่
เชอรี่
มองไม่เห็นเห็นมีโอ้เยอะนี่ เยอะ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  นี่ก็เป็น
หอยปัง
หอยหอยปังใช่ไหม มันก็มีลูกนั่นน่ะ
เต็มเลย
อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นบ่อปลาผสม ก็ปลาดุกตัวเท่าแขนละ <laughs> โอเคโอเคครับ